เป็นนางเอกซุปตาสาวที่ทั้งสวยและมากไปด้วยความสามารถจริงๆสำหรับสาวญาญ่า อุรัสยา และไม่ว่าจะไปไหนก็จะมีแต่คนหลงรักและเอ็นดู จนหลายคนแห่สมัครเป็นแฟนคลับกันรัวๆ ทั้งพี่ๆในวงการและนอกวงการ แถมไม่ว่าเธอจะหยิบจับหรือทำอะไร ก็เป็นกระแสฮือฮาตลอด อย่างที่ก่อนหน้านี้เพิ่งจะปลุกเทรนด์ใหม่กับการหันมาปลูกต้นไม้ ประดับตกแต่งบ้านในช่วงที่ต้องกักตัว เนื่องจากสถานการณ์โควิด-19 ทำให้เกิดกระแสคนแห่ซื้อต้นไม้ตาม จนราคาต้นไม้พุ่งกระฉูด ขณะเพื่อนดาราด้วยกันยังต้องออกมาขอร้องแบบขำๆว่าให้สาวญาญ่าหยุดลงรูปคู่กับต้นไม้เพราะไม่งั้นราคาต้นไม้คงพุ่งสูงปรี๊ดแน่นอน ก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็เพิ่งจะทำให้แฟนๆใจละลาย ด้วยการโพสต์ภาพเผยความน่ารักขณะดื่มกาแฟ โดยมีฟองนมเลอะปาก จนนางเอกสาวรุ่นพี่อย่างอ้ำพัชราภา ยังอดที่จะเข้ามาคอมเมนต์ด้วยความเอ็นดูไม่ได้ว่า ทำไมทำไมน่ารักขนาดนี้ ล่าสุดสาวญาญ่าก็โพสต์ภาพทำแฟนๆใจสั่นกันอีกแล้ว กับภาพสาวญาญ่ามาในลุคความเป็นไทย กับชุดเดรสผ้าไหมไทย โชว์ลวดลายงานฝีมือการจัดเย็บของช่าง ที่บรรจงอย่างสวยงาม ซึ่งพอมาอยู่ในตัวของสาวญาญ่าแล้ว ดูสวยสง่างามอย่างสาวไทยสุดๆ งานนี้บอกเลยว่าร้องว้าวกันทั้ง IG เพราะถูกใจแฟนคลับสุดๆ แห่เข้ามากระหน่ำกดไลค์กันรัวๆ ทั้งยังคอมเมนต์ที่ชื่นชมกันยกใหญ่ บอกเลยว่าจะสวยมั่นแบบอินเตอร์หรือจะสวยหวานแบบไทยก็ไม่หวั่น เพราะเจ้าตัวเอาอยู่ทุกลุคจริงๆ